การบ้านการเมืองร้อนแรงขึ้นมาก็เห็นจะเป็นเรื่องร้อยเอกเฉลิมอยู่บำรุงสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย คงจะจำได้นะ
ค่ะ
ก่อนหน้าไม่ได้เข้าไปโหวตจำได้หรือเปล่า ท่านผู้ชมฮะ
จำได้ค่ะ
คุณเฉลิมเมื่อวานนี้มีเอกสารออกมาลักษณะเหมือนเป็นการพูดหรือให้สัมภาษณ์ว่า ได้ยินว่านายทักษิณชินวัตร พูดแบบใหญ่โตว่าผมเป็นคนกวนโอ๊ยทั้งพ่อทั้งลูก
เลยไม่ให้ตำแหน่ง
แล้วคุณเฉลิมปรากฏตามเอกสารว่า คนทักนายทักษิณ คนเข้าใจผิดหรือเปล่าท่านผู้ชม
ผมไม่ได้ร่วมรัฐบาลกับคุณผมมีความสุขพูดอะไรระมัดระวังบ้างคุณใหญ่โตได้ในพรรคของคุณคุณไล่ผมออกสิ แล้วก็ระบุต่อไปอีกนะคะนึกถึงการแก้คดีแปดคดีให้คุณแล้วผมคิดว่าคุณจะเปลี่ยนนิสัย แล้วเวลาใช้คำพูดถึงผมอย่าเอ่ยมือเอ่ยเท้ามันไม่สุภาพผมก็มีมือมีเท้าที่จะเอ่ยถึงเหมือนกัน
แล้วประกาศเลย
ผมจะหันหลังให้คุณตลอดชีวิตที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุดในชีวิต
แล้วก็ และ
บอกที่ผ่านมาผมไม่ได้สนิทกับครอบครัวนายทักษิณผมสนิทเพียงนายทักษิณและคุณหญิงพจมานดามาพงษ์เท่านั้น
อืม
แต่หลังจากนี้คงไม่มีอะไรต้องพูดกันอีก
อืม
มันสายเกินไปแล้ว
นี่ฮะท่านผู้ชม แน่นอน เหตุการณ์นี้เราก็ไม่รู้ว่าคุณเฉลิมไปฟังมาจากใคร ที่บอกว่าคุณทักษิณพูดถึงคุณเฉลิมกับลูกแบบนั้น
บอกกวนโอ้ยทั้งพ่อทั้งลูก
แล้วพูดตอนไหนเพราะตอนนี้คุณทักษิณอยู่ในความควบคุมของกรมราชทัณฑ์ที่โรงพยาบาลตำรวจ
ค่ะ
แต่ทำให้หลายคนนึกไปถึงประเด็น คุณทักษิณเคยทำให้คุณจตุพร เป็นประเด็นขึ้นมาจำได้ไหม ที่ไปพูดถึงคุณจตุพรแล้วทำให้คุณจตุพรดุเดือดในช่วงหลังๆอย่างที่ทราบ อันนี้เนี่ย คาดการจากฟังคำคุณเฉลิมที่เผยแพร่ออกมา น่าจะมีการเอ่ยถึงมือเอ่ยถึงเท้าด้วยไอ้คำว่ากวนโอ้ยเนี่ย
อืม
ท่านผู้ชม อ่ะเราตามกันดูต่อกันแล้วกันแต่ขอให้เฉลิมประกาศ ตัดขาด ผมจะหันหลังให้คนตลอดชีวิต
และเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุดในชีวิต